แอฟทักษอรเผยมุมมองรักครั้งใหม่และการแต่งงานอีกครั้ง แฟนๆนะคะจับตามองหนักมากเลยนะคะสำหรับแม่แอฟทักษอรเนี่ยโดนสาวชมพู่อารยาแซวกลางรายการสามแซ่บว่าแม่เนี่ยมีเด็กคุยอยู่ แล้วก็แฟนๆนะคะต่างรุ้นกันสนั่นเลยนะว่าเด็กคนนี้คือใครอะไรยังไงแต่ว่าแม่ยังไม่ออกมาเปิดเผยนะคะว่าน้องคนนั้นคือใครและเด็กกว่าเนี่ยเด็กกว่าขนาดไหนเราก็ต้องรอรุ้นกันต่อไปนะคะ ซึ่งนะคะหากย้อนกลับไปเมื่อหลายเดือนก่อนนะคะแม่แอฟทักษอรเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์กับนิตยสารแพรวไว้นะคะบางช่วงบางตอนเนี่ยได้พูดถึงเรื่องความรักครั้งใหม่มุมมองความรักและการแต่งงานใหม่ด้วยนะคะโดยแม่นะคะให้สัมภาษณ์ไว้ว่าจริงๆแล้วเธอไม่เคยปิดเรื่องหัวใจแต่ยอมรับว่าไม่ได้สนใจเหมือนเมื่อก่อนพอทำแต่งงานกลับไม่มีเวลาที่จะคิดจริงๆวันๆก็เจอแต่ทีมงานในกองในรายการไม่ค่อยได้เจอใครซึ่งเธอมองว่ามันอาจจะไม่ง่ายนะโดยเฉพาะในสังคมกับการที่จะเริ่มต้นใหม่แต่ลูกสาวนะคะคือน้องปีใหม่เนี่ยก็เปิดรับมากเลยแถมคอยผลักดันตลอดถ้าถามว่าน้องปีใหม่เนี่ยมีห่วงคุณแม่บ้างไหม สาวแอฟนะคะบอกว่าน้องปีใหม่ไม่ห่วงเลยค่ะเชียร์ซะมากกว่าคือเขาอยากเห็นแม่เขายิ้มแถมยังเคยบอกแม่ว่าอยากให้มีน้องอีกด้วยแถมยังบอกอีกว่าเดี๋ยวหนูหาให้เองส่วนมุมมองเรื่องการแต่งงานนะคะเปลี่ยนไปไหมสาวแอฟนะคะตอบว่าแน่นอนค่ะแต่ยังเชื่อเหมือนเดิมว่าความรักยังไงมันก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขแม้ชีวิตการแต่งงานจะไม่ได้ perfect แต่มันสอนอะไรเราหลายอย่างและถ้าถามว่าในอนาคตจะมีการแต่งงานเกิดขึ้นได้อีกครั้งหรือไม่สาวแอฟคิดว่าอาจจะเป็นไปได้แต่ก็เป็นไปไม่ได้อีกทั้งนะคะสาวแอฟเนี่ยยังบอกอีกว่าแอฟรู้สึกว่ายิ่งโตขึ้นรูปแบบการใช้ชีวิตคู่มันเหมือนมีมากกว่าที่เราเคยคิดเมื่อก่อนเราคิดว่ามีแค่โสดกับไม่โสดหมายถึงไม่โสดก็คือแต่งงานแต่ตอนนี้แอฟเห็นบางคนก็อาจจะใช้ชีวิตคู่แบบที่ไม่ต้องแต่งงานก็ได้ก็มีเหมือนกันคือตอบยากอยู่ที่เราในวัยนั้นและคู่ด้วยบางคนถ้าเขาไม่ได้เชื่อในการแต่งงานแต่เราก็อาจจะเป็นคู่ชีวิตกันก็ได้ก็เป็นแบบเพื่อนคู่คิดกันไปแบบนี้ก็ได้หรือตอนนั้นเราเจอคนที่เชื่อในชีวิตการแต่งงานแล้วเราก็เชื่อเราก็แต่งงานกันได้แอฟว่าของแบบนี้มาแล้วแต่คู่ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปสาวแอฟเนี่ยจะได้คบกับเด็กหนุ่มคนคุยหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะคะเราก็ต้องรอลุ้นต่อไปซึ่งในอนาคตนะคะสาวแอฟจะได้แต่งงานใหม่ไหมหรือจะได้คบกับเด็กหนุ่มคนคุยคนนี้หรือเปล่าเราคงต้องรอลุ้นต่อไปแล้วก็ส่งกำลังใจให้แม่แอฟกันเนาะ